บ้านรักผ้าม่านดีไซน์สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะแอนก็อยู่ที่โครงการVillaggioนะคะศรีนครินทร์-บางนาค่ะ วันนี้นะคะแอนมีโปรโมชั่นดีๆมานำเสนอนะคะ ราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 5,500 บาท ฟรีผ้าโปร่ง ฟรีสายรวบม่าน ฟรีเย็บติดตั้งนะคะ ลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ add ไลน์แล้วก็เบอร์โทรแอนมาได้เลยนะคะ เดี๋ยววันนี้นะคะเราไปชมผลงานของบ้านรักผ้าม่านดีไซน์กันค่ะ วันนี้นะคะแอนเลือกทำเป็นม่านลอนรางเทปนะคะ เดี๋ยวไปดูกันเลยค่ะ นี่นะคะเป็นม่านลอนรางเทปนะคะ คือโป่งนะคะ ส่วนผ้าโปร่งนะคะ แล้วก็จะใช้ผ้าโปร่ง มี texture อยู่ในตัวนะคะ ส่วนผ้าทึบนะคะ จะเป็นผ้ามันเงานะคะ เป็นสีเงินบอล นะคะ ก็จะมีสายรวบม่านนะคะ ให้ทุกจุด ค่ะ ส่วนด้านหลังนะคะ ก็จะเป็น ทึบโป่งเช่นกันนะคะ เป็นม่านลอนรางเทปนะคะ ก็จะมีความละมุนเกี่ยวกับลอนนะคะ สวยงามนะคะ อันนี้แอนก็จะทำเป็นแยกกลาง ส่วนตัวไหนที่อยู่ใต้แอร์นะคะ แอนก็จะขึ้นให้พอเหมาะสมนะคะ แล้วก็ลูกค้าก็จะทำความสะอาด แอร์ได้ง่ายค่ะ เราไปดูจุดในครัวกันเลยนะคะ จะเป็นมูลี่เล็กๆนะคะ แต่ก็ทำให้สวยงามได้นะคะก็ตรงนี้ค่ะจะเป็นมูลี่ไม้ลามินนะคะ เราใช้ใบ 50 มิลนะคะ ส่วนโซ่ค่ะ โซ่ก็จะเป็นโซ่ไข่ปลาสีขาวนะคะ พร้อมตัวถ่วงให้ลูกค้าเลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูตรงโถงบันไดกันค่ะ ค่ะ ส่วนด้านนี้นะคะก็จะเป็นโถงบันไดนะคะ เราก็จะเลือกใช้เป็นมูลี่ไม้ลามินใบ 50 มิลเหมือนเดิมนะคะส่วนจุดนี้นะคะจะเป็นหักมุมนะคะ ก็แอนก็จะใช้เป็นแยกนะคะ เป็นตัวเล็กสามารถใช้งานได้ตามปกตินะคะ ค่ะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้น2กันนะคะว่าจะเป็นยังไงไปค่ะ ค่ะ เดี๋ยวเรามาดูห้องนอนใหญ่กันเลยนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกติดเป็นม่านลอนรางเทปทึบโป่งนะคะ แยกกลางนะคะ ก็เราก็จะติดชิดฝ้านะคะ ค่ะ ก็จะดูสูงและสวยนะคะ ส่วนลอนเราก็จะทิ้งลอนเป็นธรรมชาตินะคะ ส่วนทางด้านนี้นะคะ ก็จะเป็นตัวโถงบันไดนะคะ ที่เราสามารถมองเห็นบันไดได้ ลูกค้าก็จะเลือกติดเป็นมูลี่ไม้ลามินนะคะ ใบ 50 มิลค่ะ สีเดียวกันทั้งหลังเลยนะคะ ส่วนเพชรผ้านะคะ ลูกค้าจะใช้เป็นสีขาวนะคะ ลูกค้าเลือกติดมูลี่ก็ว่าเผื่อจะวางของบนนี้ได้เลยนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูชั้นลอยกันนะคะ ห้องนอนใหญ่จะมีชั้นลอยไปค่ะ ค่ะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นมุมของชั้นลอยนะคะ ห้องนอนใหญ่นะคะ ลูกค้าก็จะเลือกติดเป็นมูลี่ไม้ลามินค่ะ ใบ 50 มิลนะคะ ส่วนโซ่ก็จะเป็นโซ่ไข่ปลานะคะ มีตัวถ่วงให้ด้วยนะคะ ส่วนฝั่งทางนี้ค่ะ ลูกค้าทำเป็น built-in นะคะ ปิดนะคะ ก็เลยจะติดมูลี่แค่ฝั่งเดียวค่ะ เดี๋ยวเราไปดูห้องนอนเล็กกันต่อเลยนะคะ ค่ะ ก็มาดูห้องนอนด้านหลังกันนะคะ มีอยู่2ห้องนอนนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกใช้เป็นม่านลอนรางเทปนะคะ ผ้าโปร่งก็จะเป็นสีขาวค่ะ มี texture ในตัวนะคะ ส่วนผ้าทึบนะคะ ก็จะเป็นผ้ามันเงานะคะ มี texture ในตัวเช่นเดียวกันนะคะ ก็ห้องนอนด้านหลังมี2ห้องนอนนะคะ ลูกค้าก็จะเลือกติดเหมือนกันค่ะ ทึบโปร่งเพราะลูกค้าต้องติดแอร์บนนี้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจนะคะ ก็ทัก บ้านรักผ้าม่านดีไซน์เข้ามาได้นะคะ ขอบคุณค่ะ